การที่ทำงานได้สำเร็จ นอกจากจะให้โอกาสเราก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้ว ยังสร้างความมั่นใจให้เราด้วย ดังนั้นเมื่อเราทำงานใด ๆ ก็อยากมั่นใจว่าทำได้สำเร็จ และถ้าตอนนี้ใครที่ได้รับภารกิจมอบหมายจากองค์กร ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานสำคัญเพียงใด คุณสามารถทำสำเร็จได้แน่นอน เพียงแค่รู้แนวทางต่อไปนี้ค่ะ แนวทางที่จะบอกนี้เป็นแนวทางที่ทำได้ง่าย ๆ แต่สามารถทำให้งานสำเร็จได้ มีด้วยกันอยู่ 3 ข้อค่ะ มาดูกันว่า 3 ข้อที่ว่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ตัดสินใจลงมือทำหาวิธีทำและตั้งใจทำให้สำเร็จ ฟังดูแล้วก็ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะนำแนวทางนี้ไปใช้ได้อย่างไร ข้อแรกเลย เราจะต้องเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่จะทำให้สำเร็จ เพราะเมื่อเราตัดสินใจที่จะทำให้สำเร็จแล้วเนี่ย มันจะเกิดพลังภายในขึ้นมาทำให้เราอยากทำแม้กระทั่งการทำงานเนี่ยอาจจะมีความเครียด แต่พลังของการตัดสินใจเนี่ยจะทำให้ความเครียดหายไป และกลายเป็นความสนุก ทีนี้อะไรที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น ก็ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราทำสำเร็จแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรา และถ้าเราทำไม่สำเร็จจะเกิดอะไรที่ไม่ดีกับชีวิตของเรา แน่นอนค่ะ เราทำสำเร็จก็ต้องเกิดผลดีกับชีวิตของเรามากกว่า เพียงเท่านี้มันพอเพียงยังคะที่จะทำให้คุณตัดสินใจที่จะทำดังนั้นเมื่อรับงานอะไรมาแล้ว เริ่มต้นค่ะ ต้องตัดสินใจที่จะทำให้สำเร็จก่อน เพราะจะได้มีพลังแห่งความสำเร็จค่ะ วิธีที่2ก็คือ หาวิธีการทำให้สำเร็จ จริงๆ วิธีการในการจะทำอะไรให้สำเร็จก็มีอยู่มากมาย แต่เราจะต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ ต้องมาดูว่าเรามีความรู้ความสามารถและความถนัดอะไรบ้าง เราก็นำสิ่งนั้นแหละค่ะ มาใช้ในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเก่งในหลากหลายในการติดต่อสัมพันธ์กับคน แต่เรายังไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยี เราอาจจะหาคนมาช่วยค่ะ หรือให้เขามาสอนเราในเรื่องนี้ หรือเราอาจจะเก่งในเรื่อง สื่อสังคมออนไลน์มากมายเลย แต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่ทำงานกับคนที่มีความแตกต่างกับเรา เราก็ต้องศึกษาและพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งหลักสำคัญเลยในการหาวิธีนะคะ ก็คือใช้สิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเองมาทำให้เกิดขึ้น แล้วก็ลองดูค่ะว่ามีอุปสรรคอะไรในการทำงาน แล้วก็หาวิธีแก้ไขอุปสรรคเหล่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราทำงานได้มากขึ้นและตรงตามที่เราต้องการ นี้ตัวช่วยเนี่ยยังอาจจะมีหลากหลายนะคะ อาจจะเป็นคนในแผนกหรือคนอื่นๆ ที่เขายินดีจะช่วยเรา หรืออาจจะเอาเครื่องมือทันสมัยมาช่วยก็ได้ เดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องมือทันสมัยที่จะช่วยเราได้เยอะแยะนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะต้องวางแผนที่ดีในการทำงานค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราได้รับงานใหญ่ๆมาเนี่ย มันจะต้อง ซอยเป็นงานย่อยๆเลยค่ะ สมมตินะคะ ยกตัวอย่าง เราได้รับงานมา เขาบอกให้เราทำเสร็จภายใน 1 สัปดาห์หรือ 7 วัน เราก็สามารถจะแบ่งมาเป็นงานย่อยๆสัก 5 งาน 1 งานทำให้เสร็จภายใน 1 วัน เราก็จะรู้แล้วค่ะ ถ้าเราทำไป 2 วันแล้ว ยังไม่ได้ 2 งาน นั่นหมายความว่าเราจะต้องเร่งทำงานที่เหลือ 3 4 5 ให้เสร็จให้เร็ว ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแผนงาน แบบเนี้ยค่ะ เราก็จะรู้แล้วล่ะว่าเราต้องทำอะไร หาวิธีที่เหมาะสม ซึ่งตอนนั้นอาจจะต้องหาตัวช่วย หรือทำวิธีเดิมๆไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ นอกจากการวางแผนในการทำงานแล้ว เราต้องหาให้ได้ค่ะว่าหัวใจของความสำเร็จมันคืออะไร เพราะมันคือสิ่งสำคัญมากๆเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราได้รับดูแลโครงการเรื่องการบริการลูกค้า เราก็ต้องมานั่งดูสิคะว่าการบริการลูกค้าเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายเลยนะ สมมติเราอยู่ในธุรกิจค้าปลีก มีสาขาอยู่หลากหลายในประเทศนะคะ เราจะไปมุ่งเน้นที่พนักงานที่บริการลูกค้าโดยตรงใช่ไหม ก็อาจจะใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะความจริงพนักงานจะไม่สามารถบริการได้ดี ถ้านโยบายของบริษัทไม่ได้สนับสนุน เช่น สมมุติมีขั้นตอนในการแลกเปลี่ยนสินค้าที่มีปัญหานี่ยุ่งยากวุ่นวายมากเลย แบบเนี้ยต่อให้พนักงานอยากจะบริการดีๆก็ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นนโยบายของบริษัท ดังนั้นถ้าเราดูแลในฝ่ายเรื่องบริการใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้งานของเราสำเร็จลุล่วงได้ดี เราต้องเริ่มตั้งแต่นโยบายเลยค่ะ นี่นโยบายจะมาจากไหน นโยบายก็ต้องมาจากผู้บริหารทั้งหลาย อันนี้ค่ะ เราต้องเห็นแล้วนะคะว่าหัวใจของความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ย มันต้องมาจากผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการออกนโยบายเรื่องการบริการ หรือแม้แต่บางทีแล้วเนี่ยหน่วยงานการบริการเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่แผนกที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรงนะคะ เช่นฝ่ายการตลาด ถ้าเขาออกแคมเปญอะไรมาที่มันยุ่งยากวุ่นวายและทางคนที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรงยังไม่ได้รู้เลยอ่ะ ก็อาจจะทำให้บริการลูกค้าได้ไม่ดี เราก็จะต้องไปทำการชี้แจงให้หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการค่ะได้ทราบว่าจะทำอย่างไร ดังนั้นหัวใจของการบริการลูกค้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพนักงานที่ติดต่อกับลูกค้าโดยตรงนะคะ มันขึ้นอยู่กับนโยบายและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องเข้าใจค่ะว่าจะมีวิธีบริการลูกค้าอย่างไรให้ดีที่สุด ดังนั้นเมื่อเราทราบหัวใจของความสำเร็จแล้ว เราจะต้องมุ่งที่จะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ เพราะตราบใดถ้าเรายังไม่มีนโยบายที่ดีผู้บริหารยังไม่เข้าใจ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการยังไม่ได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ เราก็จะไม่สามารถให้บริการที่ดีได้ค่ะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณกำลังมีภารกิจใดๆ ก็ลองดูสิคะว่าหัวใจของความสำเร็จของงานนั้นน่ะมันคืออะไรและเกี่ยวข้องกับใครบ้าง เราก็หาวิธีค่ะที่จะทำให้ความสำเร็จในงานนั้นเกิดขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่ข้อที่3นะคะ ก็มีเกมสนุกๆให้ดูกันค่ะ ลองดูสิคะว่าเห็นตัวเลขอะไรบ้าง ก็คงจะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันไปนะคะ อาจจะเห็นเป็นเลข2เลข3เลข4เลข5ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งเนี้ยอยากจะให้หาเลข1ค่ะ ทุกคนคงจะหาเลขหนึ่งเจอแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เลขหนึ่งเนี่ย ตัวมันเล็กที่สุดเลยนะ แล้วก็มีแค่เพียง1ตำแหน่ง ในขณะที่ตัวเลขอื่นๆมีหลายตำแหน่งเลย แต่ครั้งเนี่ยทุกคนจะหาเลขหนึ่งเจอเพราะอะไรคะ เพราะเราจะหาเลขหนึ่งค่ะ มันก็เหมือนกับการทำงานเลยค่ะ เราจะสามารถทำงานให้สำเร็จได้ ถ้าเราตั้งใจทำให้มันสำเร็จ แม้กระทั่งเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขที่หายากที่สุดเลยนะคะ ตัวก็เล็กที่สุด แล้วก็มีแค่เพียง1ตำแหน่ง แต่คุณหาได้ งานที่เราทำก็เหมือนกันค่ะ มันอาจจะยาก แต่ถ้าเราตั้งใจทำแล้ว เราจะหาวิธีทำจนสำเร็จ ไม่ว่างานนั้นมันจะยากขนาดไหน เพราะคนเราจะได้สิ่งที่เรามองหาเสมอ ดังนั้นถ้าเรามองหาความสำเร็จในงาน ตั้งใจทำงานให้สำเร็จ งานก็จะสำเร็จค่ะ แล้วตอนนี้งานที่คุณรับมาหรือภารกิจที่คุณมีอยู่ มันคืออะไรคะ เริ่มต้นตัดสินใจทำให้สำเร็จเลย เพื่อจะได้มีพลังแห่งความสำเร็จ แล้วก็หาวิธีทำ หาหัวใจของความสำเร็จให้เจอ พร้อมกับตั้งใจทำจนสำเร็จ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสัมผัสเห็นภาพแห่งความสำเร็จของตัวเองได้แล้ว ถ้าเช่นนั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปลงมือทำให้สำเร็จเลยค่ะ